สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปเที่ยววัดแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อวัดหนองพงนกอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ วัดนี้ถ่ายเมื่อประมาณ สิ้นปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ไป วัดถ้ำเสือด้วยนะครับ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ มี การมีรูป ปั้นขององค์พระ นะครับ ดูเผินๆคล้ายๆกับ วัดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ โดยเฉพาะองค์พระ พระองค์พระองค์พระที่ปั้นสีขาวเนี่ยนะครับ ก็ใน ความสวยงาม ซึ่งมี นักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก หลายๆคนก็ชื่นชอบ ว่าจอดรถก็สะดวกครับ ที่จอดรถสะดวก แล้วก็บรรยากาศดี บรรยากาศคล้ายๆอยู่กลางทุ่งนาเลย โปร่งๆโล่งๆ ลมเย็นๆนะครับ โดย หลักๆเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้ชมภาพต่างๆของวัดแห่งนี้นะครับ ว่า มีความสวยงามเพียงใด แล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านจะชื่นชอบ นะครับ แม้ว่าจะไม่บรรยายเรื่องของต่างๆ ในจุดต่างๆของวัด แต่ก็อยากให้ชื่นชมในรูปภาพของ ที่ผมนำเสนอไป นะครับ ส่วนท่านที่ อยากจะไปเที่ยวชมนะครับ วัดแห่งนี้ก็สามารถที่ตั้ง จี พี เอส นำทางได้เลย วัดหนองป่าพงนะครับ ไปเส้น นครปฐมกำแพงแสนก็ได้นะครับ ไปได้หลายเส้นทางเหมือนกัน ก็ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ มีโอกาสถ้าให้ไปเนี่ยแนะนำว่าให้ไปช่วงเช้าๆนะครับ คนยังไม่เยอะเดินสะดวก แล้วก็อากาศก็ยังไม่ร้อน หลังจากเที่ยววัดแห่งนี้จบเนี่ยยังสามารถไปต่อได้อีกหลายหลายวัดเลยนะครับ แม้จะหรือแม้จะไป จังหวัดกาญจนบุรีก็ไปได้นะครับ เราจะออกจาก นี่จะไปทางสุเที่ยวทางสุพรรณก็ได้ มีที่เที่ยวหลากหลาย แล้วก็ เป็นการเที่ยวภายใน ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในที่ ได้นำมาให้ทุกท่านได้ชม คือถ่ายไล่ไปเรื่อยๆครับ จากด้านใน จากด้านนอกมาด้านใน และจากด้านในเข้ามาด้านนอก ท้ายสุดก็ไปจบ ที่ร้านกาแฟของที่อยู่ในบริเวณของ ตัววัดหรือตัววิหาร นะครับ อุโบสถจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นวิหารที่ประดิษฐ์พระ ก็มี เราชาวพุทธนะครับปกติไปแล้วก็กราบไหว้ขอพรจุดธูปขอพรกัน ก็ หวังว่าหลายๆท่านที่ได้ดูแล้วจะชื่นชอบคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยแต่ว่าก็เชื่อว่าทุกท่านถ้าได้ชมจนจบก็ น่าจะได้เหมือนเสมือนมาเที่ยว สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมรับ ชมให้กำลังใจกันตลอด หลังจากรับชมจบแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็น จะได้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับไปเที่ยวไหนมาไปจะทำอะไรมาทานอะไรมา ก็อยากจะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้เที่ยวชมได้รับชมด้วยกัน หลังต่อจากนี้ก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งนครปฐมนะครับเขาจำไม่ผิดจะเป็นชื่อวัดหลังหมันนะครับ โอ้ย เอ๊ะ
ถ้าคุณโยมนี้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พยาวหัง นิพพานัง ไมหังโหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร ของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายเป็นสังฆทาน แด่หมู่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้า
วันหก จากผมกันยายนก็มีโอกาสมานะครับ คืออุปกรณ์ มาสอนนะครับ
เดี๋ยวตั้งใจ กล่าวคำบูชาพระรับศีลพร้อมกันนะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชโม สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ
กันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นีสิกขา
สัมพุทธัสสะ สุทินัง วะตะเม ทานัง อโหทานัง ปรมัตถทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานัง ไมหังโหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอน้อมถวาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ เดินขึ้นมาครับยกถวายนะยกให้พ้นพื้นแล้วมาเป็นหมู่คณะช่วยกันจับช่วยกันยกได้นะ นะครับสาธุด้วยการยกถวายยกให้พ้นพื้นเปล่งวาจาว่าสาธุพร้อมๆกันนะครับนะ กับเจ้ากรรมนายเวรนะ
ต่อเงินต่อทอง
もっとぎゅっと強くずっと。